สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tech Hangout Channel เหมือนเดิมครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่กับกล่องปริศนากล่องหนึ่งซึ่งเป็นกล่องที่ยาวมาก <laughs> ดูดิ อย่างยาว ให้เดาให้เดา นี่คืออะไร
อ่า
ให้เดาให้เดา
น่าจะเป็นกีตาร์ครับ
กีตาร์ <laughs> คงไม่ใช่ดูหน้าพี่คงไม่เหมาะกับกีตาร์เท่าไหร่นะ และกล่องนี้ครับต้องขอบคุณทางซัมซุงที่ส่งมานะ เพราะว่าซัมซุงเนี่ยส่งมาให้แบบเซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าจะได้ของสิ่งนี้มา เอาจริงๆไม่คิดเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมันคืออะไรนะ มา เอาจริงๆนะ ผมรู้แล้วว่าข้างในมันคืออะไร <laughs> เรารู้อยู่แล้วเราแค่แอ๊บไปเฉยว่าเราไม่รู้นะ มา ดูข้างในดีกว่าครับ โอ้พระเจ้า นี่ เดี๋ยวตะแคงให้ดูดีกว่า
โอ้โห
คืออะไรกันนะ
โคตรใหญ่เหมือนเครื่องบินอ่ะ
เหมือนโดรนเนาะโดรนตัวใหญ่อะไรอย่างงี้
เออใช่ใช่โคตรเท่
นะ เดี๋ยวผมให้น้องตังมาช่วยประกอบดีกว่านะ เพราะมันใหญ่เกิน เราทำแลบเลยดีกว่าไป เรียบร้อยครับนี่ ไอเทมปริศนาของเราก็คือจอมอนิเตอร์ บอกก่อนนะว่านี่คือจอมอนิเตอร์ใหญ่เหมือนทีวีเลย นี่คือ Samsung Odyssey จี เก้า และที่สำคัญครับ นี่คือจอ โอ แอล อี ดี แต่ก่อนอื่นครับเรามาลอกกันเลยดีกว่านะ ดูความใหม่ ผมอยากให้ทุกคนสัมผัส feeling ของผม
อืม
เอานะ หนึ่ง สอง สาม ตึ๊บ อื้อหือ โอ้โห เสียงเพราะมาก มีความสุขอ่ะ
ต้องมีคนเต็นท์คือแบบแกะของมาใหม่ๆอะไรเงี้ย
เออ น้อยคนครับที่จะมีโอกาสแบบนี้ ปกติผมก็ซื้อแต่ของมือสอง <laughs> ไม่เคยได้ลอกกับเขาสักทีนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ลอก เดี๋ยวขอเก็บก่อน นี่ครับทุกคน เราก็แกะพวกจงพวกจอมาเรียบร้อย มาดูของกันหน่อยดีกว่า นี่ สิ่งแรกที่ผมอยากให้ดูคือ อะแดปเตอร์
โอ้โหใหญ่มาก
นี่คืออะแดปเตอร์ของจอครับ ดูดิ โอ้โห แบบบลักกัก <laughs> ใหญ่ยาวมาก
มันก็ ใหญ่ตามจอเนาะ
ใหญ่ตามจอเออจริงๆ และต่อไปครับนี่เลยสายต่อหน้าจอของเราหรือก็คือ Display Port ให้มาหนึ่งเส้นนะ อีกเส้นหนึ่งก็เป็นปลั๊กปกติ เป็นปลั๊กไฟที่ต่อกับตัวอะแดปเตอร์ตะกี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือนี่เลย รีโมท
รีโมทนั่นเอง
<laughs> นี่ จอมอนิเตอร์มีรีโมท งงวะ
คือใช้เป็นทีวีได้อะเอาง่าย
ใช่ มีทุกอย่างครับ มีเน็ตฟง Netflix Disney Plus อยู่ในนี้ด้วย ดูดิโอเคครับ
ๆ
ของในกล่องก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปประกอบคอมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีว่าตอนเรา set up เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะดูดีขนาดไหนนะ ไป ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ สวยมาก ดูเข้ากับแม็กมากๆ สีมันเหมือนกันมากเลย เห็นไหม
อื
โอ้โหเป็นเซตที่แบบ
ม
ถ้าใครใช้คือแบบดูรวยอะ ดูรวยจริงๆนะ ดูดิ มันแบบทุกอย่างมันดูแพงหมดเลย ยกเว้นคีย์บอร์ดกับเมาส์ <laughs> จะต่อ พี ซี ก็ได้หรือ Mac ก็ได้นะ คือ support ทั้ง สอง อย่างเลย และที่สำคัญครับตัวเนี้ยจอเขาอะกว้าง สี่สิบเก้า นิ้ว ว้าว สี่สิบเก้า นิ้วทุกคนดูดิ จากนู่นนะ ถึงเนี่ย เป็นอัตราส่วน
อืม
สามสิบสองต่อเก้า มีความละเอียดอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ refresh rate ครับ ตัวนี้ให้มาถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ นี่ นอกจากจะเป็นจอ โอ แอล อี ดี ที่แบบภาพสวยดูดีแล้ว ยังเป็นจอ gaming ที่มี frame rate ที่สูงมากๆด้วย และที่สำคัญครับ อัตราการตอบสนองของเขาอะ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec ปกติจอ gaming เราอะตัง มันจะแบบ หนึ่ง millisec อะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม
นี่ ศูนย์จุดศูนย์สาม คือแบบ
น้อยมาก
น้อยแบบน้อยมากๆครับ จากที่ดูมันก็น้อยจริงๆนะ Input lag น้อยมากครับ ใช้ได้ดีเลยอะถ้าเกิดว่าใครเอาไปเล่นเกม เอฟ พี เอส ผมบอกเลยโคตรโกงนะ จอตัวนี้ครับมี processor Neo Quantum Processor Pro มันจะทำให้ตัวจอเนี้ยสามารถคำนวณสีภาพต่างๆ boost สีต่างๆ ให้มันแบบสมจริง เปล่งประกาย แล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ บางคนอาจจะงง เฮ้ยพี่จอมันมี ซี พี ยู มี processor ด้วยเหรอ ผมบอกเลยนะ มี มีทุกอันแหละ แต่ตัวนี้มันจะพิเศษกว่าชาวบ้านเขา จอตัวนี้ครับได้มาตรฐานจาก VESA คือได้รับมาตรฐานแบบ Display เอช ดี อาร์ True Black สี่ร้อย การันตีได้เลยว่าจอเนี่ยดำปิดแน่นอน ดำแบบดำมืดไปเลยนะ ไม่มีแสงเลย แล้วก็ Support เอช ดี อาร์ เท็น ครับ เอาไปดูหนังฟังเพลง คอนเทนต์ เอช ดี อาร์ เงี้ย ก็สามารถเอาตัวนี้ไปดูได้เหมือนกัน มุมมองครับ ผมอยากให้ตังพามาดูข้างๆหน่อย มุมมองตัวนี้มองสามารถมองได้แบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยตอนตังอยู่ตรงเนี้ยจอก็ยังสีไม่เพี้ยนเลย เห็นปะ
ใช่มองเห็นอยู่
ใช่แล้วมุมมองมันกว้างมาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาครับ ก็คือเนี่ยจะอยู่ตรงไหนของห้องก็ก็ดูได้อะ
นี่
ดูดิ เห็นไหมดูได้หมด และส่วนสำคัญครับก็คือความโค้งของเขา ตัวเนี้ยมันจะโค้งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เรเดียนครับ จะมีความโค้งแบบโค้งรับสายตามากเลยถ้านั่งอยู่อย่างเงี้ย ก็คือมันจะแบบพอดีเนาะ เหมือนจอไม่ได้โค้งเลยอะเอาจริงๆพอนั่งถึงตำแหน่งเนี้ย
อืม เนี่ยมองตรงๆเลยก็เหมือนไม่โค้ง
อืม เพราะว่ามันรับสายตาเราไม่ได้โค้งเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปผมชอบนะ นอกจากนี้ครับสำหรับสาย gaming อย่างเราก็ต้องใช้การ์ดจอของ เอ เอ็ม ดี และ NVIDIA เนาะตัวนี้ครับ Support G-Sync แล้วก็รองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium Pro ครับนี่เรื่องของลำโพงครับตัวนี้มีลำโพงมาให้ด้วยนะ มีมาสองตัว และน้ำหนักครับน้ำหนักจะหนักอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า กิโลกรัม
อืมอืม
โต๊ะแทบหักหนักที่เป๋งโอ้สุดยอดครับ และที่สำคัญเลยนะก็คือข้างหลังครับ ข้างหลังจะมีไฟ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert มาแล้วก็คือมันจะมีไฟแบบเป็นสีรุ้ง อาร์ จี บี อะไรแบบนี้อยู่ข้างหลัง
นึกว่าทีวี
อ่ะ ใช่นึกว่าทีวี แต่จริงๆจะพูดว่ามันเป็นทีวีก็ได้นะตังเพราะว่านี่ครับ ผมจะโชว์ให้คุณดู ว่าทำไมถึงพูดว่ามันเป็นทีวีได้เหมือนกัน นี่ มันมี Netflix
มีครบเลย
มันมี YouTube ดูดิ เอาจริงๆอ่ะความรู้สึกพี่มันคือแบบทีวีเว้ยมันคือทีวีที่เล่นเกมได้นิดหน่อย เออนี่ครับก็มีพวก Prime Video ดูการ์ตูนได้นี่อันนี้ภาคสองมาแล้วลองเข้าไปดูกันได้แล้วก็อย่างอื่นที่เขาทำได้เนี่ยจะเป็นพวกการเชื่อมต่อพวกโทรศัพท์ SmartThings แล้วก็นี่ครับเราสามารถเชื่อมต่อกับ smartphone ของ Samsung ได้อย่างเช่นพวก เอส ยี่สิบสาม อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมฟิปโฟ
ใช่ Flip Pro เนี่ยมันจะมี Samsung DeX ที่เป็นโหมดเหมือนทำให้โทรศัพท์เรากลายเป็นเดสก์ท็อปอะเนาะ
ใช่
นี่ครับเราสามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยเป็นไงครบสมบูรณ์อยากให้ทายราคากันมากเลยอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ให้ตังค์ทายดีกว่า
สัก
เท่าไหร่
ห้าหกหมื่น
ห้าหกหมื่นเฮ้ยเกือบถูกขาดไปหมื่นเดียว
อืม โอ้โหอีกนิดแตะแสนแล้วนะ
ตัวนี้ครับมีราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโอ้โห
ยอด
ซื้อไหมครับ
เอ่อต้องขอดูก่อนครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะไปเล่นเกมหรือจะไปทำอะไรนะเรามาทดสอบกันด้วย Spider X Pro กันดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยจอมันสเปคขนาดนี้มันแบบโมเมนต์หรือเปล่าสีมันตรงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันมาทุกคนเราก็จะทำแลบแบบเร็วๆเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะไปโอเคครับเรียบร้อยเอาออกก่อนเรามาดูกันว่าจอราคา
อืม
เจ็ดหมื่น บาทคุณภาพสีจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนก่อน calibrate ครับมันจะออกแดงๆเนาะแต่พอ calibrate เสร็จปุ๊บสีจะอมฟ้าขึ้นมานิดนึงดูดิเห็นไหมหนึ่งปุ๊บปุ๊บเห็นไหมอ่าตัวจอตัวนี้ครับ เอส อาร์ จี บี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สบายๆผมบอกเลยแล้วก็ส่วนที่สำคัญครับเอาจริงๆส่วนเนี้ยสำคัญที่สุดแล้วก็คือ ดี ซี ไอ พี สาม ได้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหเป็นจอที่โหดมากคือปกติที่เราใช้กันอะเราก็ใช้อยู่แบบจอประมาณ
ไป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่เราใช้ตัดต่อทุกวันนี้มันไม่ได้เยอะขนาดเนี้ยอันนี้มันเกือบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะจอมันแบบโหดมาก
Yeah, boy.
คือนะตามราคาอะตามราคาต้องพูดต้องพูดอย่างนี้เนาะต่อไปครับก็จะเป็น Adobe อาร์ จี บี เนาะได้อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายครับ เอ็น ที เอส ซี อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างว่าเนาะราคาประมาณนี้มันก็จะคุณภาพตามราคาครับนี่เลยเห็นไหมสวยงามมากมาดูกันด้านดีไซน์กันบ้างครับนี่ผมอยากให้คุณดูขอบจอดูขอบจอบางมากส่วนด้านล่างตรงนี้ครับมันจะเป็นโครเมียมเงาๆตรงเนี้ยเห็นไหมมันไม่ใช่จอนะครับมันเป็นแบบแผ่นโครเมียมฐานก็ประมาณนี้ครับฐานแข็งแรงมากใหญ่มากและนี่ครับคือไฟ อาร์ จี บี ที่ผมบอกเห็นไหม
อืม
สวยมากดูดิแล้วมันไม่ได้เป็นใสๆนะตัวเนี้ยมันจะออกดำๆนิดนึง
มนมนหน่อยนะสวยดิ
อืม สวยมากสวยมากครับตัวนี้ช่องระบายอากาศเส้นสายตรงนี้สีเงินเงินครับแล้วอยากให้ดูนี่อยากให้ดูขอบจอบางมากเฉียบเลยอ่ะประมาณ สองสาม มิลเองเนี่ยดูดิโอ้โห สุดยอดครับดูพรีเมียมมากๆ ส่วนฐานครับมันจะใหญ่นิดนึงนะ น้ำหนักส่วนมากผมว่ามาลงกันตรงนี้นี่แหละ เพราะว่าจากที่เราลองประกอบกันตัวนี้หนักมากเลย ตรงนี้จะมีช่องร้อยสายไฟเพื่อความเรียบร้อยนะ วัสดุก็เหมือนจะเป็นพลาสติกครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งครับ เป็นปุ่มแบบอนาล็อกนะ เราสามารถมา setting ตรงนี้ได้ ส่วน port ต่างๆเนี่ยมันจะแอบอยู่ในนี้ ทั้งฝั่งนี้ครับจะเป็นช่อง ยู เอส บี Type C ทั้ง สาม อันเลยนะ เราสามารถต่อกับโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ได้ตรงนี้เลยครับนี่ ส่วนตรงนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นี่ support หนึ่งช่อง ข้างล่างจะเป็นช่อง Display Port หนึ่งจุดสี่ เหมือนกัน ตรงนี้เราสามารถเอามาเสียบกับ พี ซี ได้เลย แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่มี Micro เอช ดี เอ็ม ไอ มาด้วย สุดท้ายครับก็เป็นช่อง Power In หรือที่เรียกกัน ดี ซี In นั่นแหละ นี่หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบเล่นเกมดูหนังฟังเพลงกันดีกว่าว่าตัวเนี้ยมันจะ work หรือเปล่า แต่บอกกันเลยนะว่าเราขออนุญาตเปลี่ยนเป็น Windows แล้วกัน หลังจากนี้เพราะว่า Mac มันเล่นเกมไม่ได้
อืม
<laughs> Mac ทำงานดีนะ แต่ Mac เล่นเกมไม่ได้ครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าไป ฟูมา เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกไปครับว่าจอตัวนี้มันมีลำโพงมาด้วย เดี๋ยว test เสียงสักนิดนึงแล้วกัน อ่ะเราสัก ห้าสิบ ก่อนแล้วกันเนาะเสียง มา ลอง play ดู ไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์นะอันนี้ เสียงมันก็ค่อนข้างนุ่มอยู่นะ นุ่มแล้วก็ไปทางแหลมด้วย
อ่านิดนึง
เบสเนี่ยมันเบสมาบางๆ ไม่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 เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
อ่ะลองร้อยเปอร์เซ็นต์มั่งโอเคก็จากที่ฟังมาครับผมว่ามันก็อารมณ์ประมาณทีวีอะ
ใช่ใช่คล้ายๆทีวี
เนาะ มันคล้ายๆทีวีเลยเสียงมันไม่ได้แบบดีขนาดนั้น แต่ก็ถือว่ามีลำโพงในตัว
มีมาให้
เออก็มีมาให้ก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะเนาะต่อไปครับผมว่าน่าจะถึงจุดที่ทุกคนแบบอยากดูจริงๆแล้วก็คือการเล่นเกมเว้ยซึ่งบอกได้เลยว่าสุด <laughs> มาเรามาเริ่มกับเกมแรกเลยดีกว่าครับก็คือ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เรามาดูกันเลยว่าการเล่นเกมนี้กับจอไซส์นี้มันจะฟินแค่ไหนนะ
อืม
อ่ะมารอสักครู่ นี่ <laughs> ดูผมให้คุณดูความอลังการ โอ้โห ยังสวยดูดิ นี่ ดูแสงเงาครับ แล้วเกมนี้มันมี ray tracing ไง ดูดิ โอ้โห ฟินจัด ผมไม่เคยเจอจอที่แบบกว้างขนาดนี้มาก่อนครับ มาเราไปขับรถเล่นรอบเมืองสักหน่อยแล้วกัน
ถ่ายไกล
โอ้ยรถมันแรงครับมันสะบัด ดูดิโอ้โหโคตรฟินอ่ะ เอา
ๆเอาไหม
จอใหญ่มาก
จอใหญ่มากสวยมาก นี่ เดี๋ยวให้ตังลองเล่น เดี๋ยวให้ตังลองขับรถเล่นแล้วแบบความรู้สึกเป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยวพี่จับกล้องให้ ขอถามความรู้สึกหน่อยครับ
รู้สึกว่าภาพมันจากที่เราเคย test แต่จอเล็กๆกันเนาะ
เออ
ไอ้นี่มันจอใหญ่มากแล้วแบบมันเก็บครบทุกคน
<laughs>
แสงเงามาเต็มคือเล่นเกมแล้วมันให้ feel แบบ real ขึ้นเยอะ
เออ จริง
จริงดีมาก
เหมือนเราหลุดเข้าไปในโลกของเกมเลยอะ
เนี่ยถ้านั่งอย่างนี้แล้วอ๋อ
โอ้โห
ของดีครับ
ของดีของดี
แนะนำแนะนำเดี๋ยวให้ดูเกมอื่นนี่ดีกว่านี้อีก
<laughs> สำหรับ Cyberpunk ก็น่าจะเห็นความตื่นเต้นของเราไปแล้ว ต่อไปอ่าเอาเกมแบบว่าเกมยิงมั้งดีกว่านะ พับ จี
จัดไป
เอฟ พี เอส อันนี้ต้องยกให้ตังจริงว่ะ เพราะว่าผมอะเล่นเกม เอฟ พี เอส ไม่เก่งเลย
อืม
<laughs> เอาจริงๆไม่รู้ว่าเกมเนี้ยแม่งเล่นยังไงเว้ยเล่นทีไรก็ตายทุกทีไม่เข้าใจเหมือนกันเหมือนกันนะเคยเล่นกับตังอยู่สักพักหนึ่งไอ้เหี้ยกูตายบ่อยมาก <laughs> มาเราลองมาดูว่าการเล่นเกม พับ จี ด้วย feel แบบเนี้ยด้วยความกว้างระดับเนี้ยมันจะโกงแค่ไหนนะผมว่ามันมีความโกงมากๆเลยนะ
อืม
เพราะว่าเราจะได้เห็นแบบมุมมองที่มันกว้าง
ใช่ เห็นเห็นกว้างอ่ะ
เออแล้วแบบคนที่แม่งเดินเข้ามา คือแบบมึงมองเห็นได้ไงวะแบบนี้เลยนะ
อาจจะโดนแบนนะครับทุกคน
เออเป็นไปได้แล้วเพราะมันกว้างมากๆครับโอเคทุกคนมาอ่ะก็บอกได้เลยครับว่าโคตรโกงแม่งกว้างมาก <laughs> เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะพี่ว่ามันโฟกัสยากกว่าปกติ <laughs> เห็นไหมผมไม่กากจริงเว้ยเกมแบบนี้ผมเล่นไม่ได้เลยเนี่ยมันอยู่ไหนวะตะเกีย
เออ อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเออ
ศัตรูอยู่ไหนวะ
อยู่ได้อยู่ได้เห็นไหมเดินอยู่เดินอยู่
<laughs> ขออีกทีขออีกทีทีนี้ผมสัญญาว่าผมจะคิวให้ได้เพื่อนมันยิงอะไรอยู่วะ อีมาเลยช่วย <laughs> ภาษาอะไรวะนี่ปะเนี่ย
ไม่ใช่
เอ้าอะไรวะ
เรื่องนั้นบนหินนะบนหินนะ
โคตรหายไปไหนหมดเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เออเออ เออเออมาเลยมาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาตังเล่นนะหลับหลับมาดูดู pro player บอกความรู้สึกหน่อย
รู้สึกว่าภาพมันใหญ่มาก
<laughs> ทุกอย่างมันดูใหญ่มากเลยเนาะ
อาจจะต้องนั่งอย่างเงี้ยเห็นเต็มจอ
เออ อาจจะต้องอยู่ไกลนิดหนึ่งอ่ะพี่ว่าสักเมตรหนึ่งอ่ะน่าจะได้
แต่นี่ถ้าพี่บอสบอกปรับตามสุดแล้วคือภาพมันดีมากนะ
อ๋อหมายถึงว่าปกติภาพปรับต่ำมันไม่สวยขนาดนี้ใช่ไหม
หรือวะ ใช่นี่คือภาพคมมากเพราะว่าถ้าเกมยิงเนี่ยปรับเงาเยอะมองไม่เห็น
เออเออแสดงว่าจอมันบูตสีบูตอะไรขึ้นมาอีกเนาะ
โอ้โห ใช่
โอเค
ประมาณนี้ครับจี
ของจริงปะ
ของจริงบอกเลยว่า Detail ดีมาก คือถ้าใครสามารถมองกว้างๆได้เนี่ยคือโกงแน่นอน
โกงเนาะโอเคทีนี้เราก็เล่นเกมที่มัน
จะโกงโกง
support ไปหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเกมที่ไม่ support กันมันดีกว่า
อ่าให้เห็นทั้งหมด
นะ ใช่มันมีทั้งเกมที่ support และไม่ support ครับอย่างเช่นง่ายๆเลยเกมที่เรารัก Genshin ของเราซึ่งเป็นเกมที่รู้สึกว่าน่าเสียดายที่สุดแล้วอะเพราะผมเล่นเกมนี้บ่อยสุด เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน support แค่ไหนนะโอเคทุกคนนี่ก็คือตัวอย่างของเกมที่ไม่ support สามสิบสองต่อเก้าจริงๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันคือ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้านะ
อืม
เนี่ยแล้วคุณจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีแถบดำตรงนี้
ใช่เหลือ
ใหญ่มาก เหลือเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
พอเอามาเล่นเกมแล้วมันไม่ support เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเสียของไงก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ แบบเหลือที่ไว้ทำไม
เนาะ เออมันแบบว่า นิดนึงอ่ะเนาะ
ฝาก Genshin ด้วยครับ
เออฝาก Genshin อัพ patch ด้วยครับ โอ้แต่มันสวยมากจริงๆนะ ดูสีดูแสงดิ
ให้ดูใกล้ๆหน่อยให้ดูใกล้ๆหน่อย
ดูดิ นี่ โอ้โหสวยมากดู detail เกมก็ดีเนี่ย Genshin อัพ patch หน่อยได้ไหมอ่ะ ถ้า support นี่ฟินเลยนะ ก็น่าจะประมาณนี้ประมาณนี้ละกัน นี่ทุกคนเราก็มาอยู่หน้าตัดต่อเรียบร้อยแล้วก็นี่คือโลโก้ช่องผมเองสายเป็ดสนใจเข้าไปดูได้
อ่า เออ ใครสายการ์ตูนเจอพี่บอสได้
นะ สายสายก็ ได้มามาเจอกันได้นะเนี่ยครับคุณเห็นไทม์ไลน์ไหม
ขอดูใกล้ๆหน่อย
<laughs> มันยาวมากยาวมากอ่ะคือมันตัดง่ายเว้ยดู
โคตรเยอะ
sound เสียงเนี่ยคือเสียงทั้งหมดที่เราใช้นะทุกคนเห็นไหมเยอะชิบหาย
ถ้าจัดในคอมปกติคือต้องมาเลื่อนหายาก
ใช่ เนี่ยปกติเราต้องแบบเลื่อนพืดพืดอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบ
อืม เต็มที่ก็สามคอลัมน์นะ
ครบแล้ว
แบบสามแถว
เออ ใช่แล้วพี่คิดว่าทำอย่างนี้ได้เลยเว้ยตังเราสามารถเอาจอพีเอตัว preview ของเรามาวางอย่างนี้ได้เลยนะ
ใช
เนี่ย
่
อย่างเงี้ยแล้วเราก็มีพื้นที่ในการตัดต่ออย่างนี้เลย
ความรู้สึกจะเท่าๆเดิมตรงเนี้ย
ลองเรียงดิ เออ เนี่ยดูดิ
แล้วไปเพิ่มพื้นที่ตรงนู้นเอา
เนี่ยเรามาบีบตรงเนี้ย บีบตรงนี้แล้วเราก็ยืดไทม์ไลน์มาเหมือนเราใช้จอยี่สิบเอ็ดต่อเก้าแต่แบบเราได้ space ตรงนี้มา
มีใช่ เอามาดู detail ได้ละเอียดกว่าเดิม
เออโอ้โห
แล้วแต่ adapt เลยนะตรงเนี้ย
เออเนี่ยเห็นไหมมัน playback มันทุกอย่างมันง่ายหมดเลยอะเนี่ยซูมเข้าไป เฮ้ย feel มันได้ว่ะขอได้ไหมอันเนี้ยผมขอมันตัดต่อได้ไหม
เออดีของดีของดี
ดูดิ สมมุตินะสมมุติเราอยากจะอ่าเราอยากจะเลื่อนเฟรมตัวละครอันเนี้ยปกติเราจะทำในจอแค่นี้เนาะ
ใช่
แต่อันเนี้ยคือคุณมี space เพียบเลยคุณเล็งได้เต็มที่เลยดูดิ เนี่ยคุณเลื่อนได้หมดเลยอะ คือมันสะดวกเว้ยอ่ะสำหรับโปรแกรมตัดต่อผ่านไหม
ถูกใจสิ่งนี้
ถูกใจสิ่งนี้นี่ <laughs> ซัมซุงครับถ้าเกิดว่างบเหลือๆส่งมาได้
พี่เอครับ ส่งมาได้ อาจอนี้ทิ้งไว้นี่ แล้วส่งมาเพิ่มอีกหนึ่งจอ
เออ เออได้ได้นะได้นะผมไม่ว่านะเออ
เดี๋ยวเราทำคลิปเพิ่มให้
ล้อเล่นอ่ะ ล้อเล่น
เอาจริง
<laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ดีกว่าเนาะสำหรับคลิปวันนี้ก็สนุกมากเลย ผมรู้สึกว่าเป็นการเปิดโลกใหม่เนาะ
อืม
มันเหมือนแบบเรา
ไม่เคยจับเลยดีกว่า
เออ เราไม่เคยจับของแบบเนี้ย แล้วพอแบบเราได้จับเรารู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นอย่างนี้
อยากให้ลองกันนะ
เอออยากให้ลอง ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินน่ะ ต้องลองจริงว่ะเออถ้า
เออจริง
พูดอย่างเดียวมันไม่รู้สึกนะ คือถ้าคุณได้มาอยู่ตรงนี้กับผมยืนอยู่เนี่ยคุณจะบอกว่า เฮ้ย ของจริง
ก็ตอนแรกยังไม่อยากได้เลยเพราะรู้สึกแพงแต่พอตอนนี้แบบเออก็ไม่แพงนี่หว่า
อืม <laughs> ก็ไม่แพงนะ <laughs> โอเคครับ ก่อนจะไปเข้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ช่อง Tech Hangout ของเราด้วยนะ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆ แบบนี้มาให้เราดูต่อนะ อ่า ช่วยกันหน่อยนะนิดนึงสำหรับวันนี้ผมบอสแล้วก็น้องตังขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับบาย
บ๊ายบาย